นะ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับโอ้ยหนาวจังเลย หนาวนี้
ย้อนแสงจักหน่อย
แสงตะวันความขึ้นเนาะมันก็ประมาณนี้
พี่น้องจ๋าข้าวก่ำเรามาแล้ว
อืม
เราติ๊กแช่งแต่เมื่อคืนดิตื่นเช้ามามันหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง
หอมขนาดเลย
หอมแบบ
หอมตลบอบอวนเลยในเฮือน
หอมแบบ แม่นจ้ะ
อืม
เออสาวติ๊กใส่อัตราผสมข้าวขาวเฮา อย่างละครึ่งต่อครึ่งเด้อจ้ะ
อืม
พี่น้องหลายคนก็สิกินเป็นอยู่ดอกสิหนึ่งเป็นอยู่ดอกเนาะจ้ะข้าวก่ำข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวดำเฮาต้องบ่หนึ่งแต่ข้าวก่ำล้วนๆเด้อจ้ะแต่ถ้าพี่น้องคนใดอยากหนึ่งแต่ข้าวก่ำล้วนๆก็ได้แต่ว่าคำว่าข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวดำมันจะมีความแข็งหนึบๆนิดๆเนาะจ้ะ
ใช่ใช่ ใช่ มันจะ นึบนึบใช่เราต้องใช้ข้าวขาวผสมเนาะ
แม่นสายพันธุ์นี่ค่ะสาวติ๊กว่านิ่มเลยเท่าที่สาวติ๊กเคยกินมาแต่มันก็ต้องผสมอยู่ดีจ้ะเมื่อวานสาวติ๊กลองหนึ่งเพียวๆเบิ่งแล้วพี่น้องมันปั้นบ่ได้มันนิ่มอยู่แต่ว่ามันก็มีความแข็งหนึบๆอยู่
อืม ใช่ อืม
สรุปแล้วเราก็ต้องอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหรือ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ข้าวขาวสองข้าวเหนียวดำหนึ่งต้องผสมเด้อจ้ะ
แต่ แต่สายพันธุ์นี้หั่นใช้หนึ่งต่อหนึ่งได้เลย
หนึ่งต่อหนึ่งได้
แต่แต่ถ้าเป็นบางบางสายพันธุ์ที่ว่ามันกุบปับกว่านี้หั่นมันต้องเป็นสองต่อหนึ่ง
ต้อง สองต่อหนึ่งคือข้าวขาวสองถ้วย
ใช่ ข้าวดำหนึ่งถ้วย
ข้าวเหนียวดำเฮาหนึ่งถ้วย
อืมแต่อันนี้ฮะ
ข้าว
หนึ่งต่อหนึ่งได้เลย
เม่นจ้ะนี่สาวติ๊กสิปั้นให้เบิ่งมา
นี่ ดูเม็ดนี่
อุ้ยแบบ หอมมากพี่น้องหอมอีหลีเด้อ
นี่ พอเม็ดข้าวเขาก็สีสั้นๆปุ้มๆ
นี่นี่ มามาสาวติ๊กสิหั่นให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยฮ้อนฮ้อน นี่จ้ะสาวติ๊กใส่อัตราส่วน
เนาะ หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง นี่จ้ะ นี่แช่ทั้งคืนเด้อจ้ะเห็นดิมันก็สิปั้นได้เห็นดิ ถ้าปกติข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำเฮามาสิปั้นบ่ได้เนาะจ้ะ
นี่
อุ้ยแบบนี้เลยเด้อจ้ะ
หนึ่งต่อหนึ่งก็แทบจะบ่มีข้าวมีสีขาวเลยเนาะ
มันบ่มีอยู่แล้วบอกเคนมันสิ
นี่มันเป็นสีดำหมดเลยมันเข้ากันหมดเลย
อืม
ข้าวเหนียวดำสีตกใส่
อืมอืม กล้องบ่โฟกัส
<laughs>
อืมเราคนก่อน คนจังหน่อยใส่ติ๊บได้เลย
โอ้
อืม
นิ่มขนาดติดมือ
นิ่มหน่ำเนาะนิ่มหอม
หอมเพราะ ตอนเนี้ย หอมกลิ่นฮะ ได้กลิ่นหอมปุ๊บ
ตอนเคี่ยวเนี่ยมันจะมีแบบว่ากึบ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 มันมัน ออกมันมัน ข่าวติ๊กลงหนึ่งเพียวๆเมื่อวานออกมันมันหวานหวาน
ใช่ทำขนมได้เลยอ่ะ เอากะทิ
ยังบ่ได้เอ็ดเขาก็ยังบ่ได้เอ็ดอันนี้เลยเนาะ
เอากะทิราดแล้ว กินได้เลย
เขายังบ่ได้เอ็ดเนี่ยก็ข้าวหลามเออ
ข้าวหลาม
โอเคจะบอกเคนใส่ติ๊บได้เลยเดี๋ยวเรามาเบิ่งเม็ดข้าวสารกันแบบนี้ นี่นี่จ้ะ
ปั้นได้นะ
ตอนที่เป็นหนึ่งเนี่ยเนี่ยพี่น้องเป็นแบบนี้
มันคือปั้นข้าวข้าวขาวธรรมดาเขาเลยเนาะนิ่มๆแต่ว่า
อันนี้ ใส่ติ๊บไปเลย ปิดติ๊บ อ่าตามที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายช่วงนี้ฤดูหนาวพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเคนสาวติ๊กกะดูแลสุขภาพน้ำเนเด้อจ้าทางใดฝนตกก็ได้
จุดฟืนจุดไฟก็ระวังเด้อ
<laughs> มันสิเข้าหน้าแล้งเนี่ยเนาะทางบ้านเฮาเนาะ
เนี่ย แม่ลม ลม
ฟืนไฟก็ต้องระวังมามาเบิ่ง
มาเบิ่งเม็ดข้าวกัน
พี่น้องพี่น้องอยากเอฟไอ หัวสาวติ๊ก <laughs>
<laughs>
อ่ะมาเบิ่งเม็ดข้าวสารกันจ้ะ
อืม
อ่ะก่อนอื่นสาวติ๊กจะบอกสายพันธุ์ข้าวสาวติ๊กเด้อจ้ะ ข้าวก่ำสายพันธุ์ไก่น้อย
แม่
มันสิเม็ดอ้วนๆปุ้มๆมันสิเม็ดบ่เรียวบ่ยาวเด้อจ้ะ สีจากโรงสีที่เฉพาะเนาะบอกเคนเนาะ
ใช่ใช่สีเฉพาะลงลงสีที่รับสีข้าวกล้องข้าวก่ำข้าวไรซ์เบอร์รี่โดยเฉพาะครับ
แม่นจ้ะเพราะว่า
เพราะว่ามันมันสีข้าวทั่วไปบ่ได้เพราะว่ามันต้องกระเทาะออกแต่เปลือก แถมค่าจ้างสีโลละห้าบาทพอได้นี่
แม่นจ้ะสรรพคุณของข้าวก่ำหรือข้าวใบไวเบอรี่เพิ่นพี่น้องสิพอสีหูจักเนาะจ้ะสรรพคุณเยอะมาก
ใช่ ครับเยอะมากครับไป search เอา
เข้าไป
อธิบายบ่
คือแบบ
บ่เบิดมันหลาย
สาวติ๊กเข้าไปไป search เบิ่งเมื่อวานคือแบบโอ้โอ้เลยแบบ
อืม
หนึ่งแหละต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระสองช่วยในเรื่องน้ำตรงน้ำตาลในเลือดโน่นนี่นั่นระบบขับทงขับถ่ายเรื่องผิวพรรณ
ระบบขับถ่าย ไม่เบิดเลย
เรื่องอหย่างโรคผิวหนังอู้หลายร้อยแปดโรคเลยจ้ะ
อืม สำคัญโรคผิวหนังนำ
ซึ่งใช้คำว่าไอเป็นอาหารต้นทางแบบว่าเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะราคาอาจจะ แพงกว่าข้าวข้าวข้าวขาวทั่วไปเนาะแต่ถ้าถามว่าสรรพคุณคือแบบอู้ยิ่งเป็นโรงสีที่เบาเคนสาวติ๊กไปสีบ่ได้สีแบบโรงสีทั่วไปเนาะจ้ะ
แม่น แม่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้คัดจมูกข้าวออก
เพิ่นบอกว่า จมูกข้าวยังอยู่เบิดสรรพคุณยังอยู่เบิด
ยังอยู่เบิด อืม
นี่จ้ะ
นี่เพิ่น
นี่ นี่จ้ะเม็ดข้าวโรงสีของเพิ่นค่ะอุ้ยแบบ
ลงสีใหญ่เนี่ยลงสีโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเนาะโรงสีใหญ่ไปสีอยู่บ้านนาล้อมพูจ้ะนี่ นี่จ้ะเม็ดข้าวมันสิเม็ดอ้วนๆสั้นๆเด้อจ้ะตอนที่เบาเคนถ่ายเบิ่งให้เห็นตอนข้าวเปลือกค่ะกะ
เม็ด
พี่น้องสิเห็นว่าเม็ดมันสิสั้นๆอืม
สั้นๆอืม
เพิ่นเอิ้นว่าข้าวก่ำพันไก่น้อยเด้อจ้ะ มันสิเม็ดสั่นๆอ้วนๆนะนะมันบ่แม่นเม็ดน้อยๆเรียวๆถามว่าอ่อนบ่พี่น้องจ๋าเท่าที่สาวติ๊กกินข้าวก่ำมาสาวติ๊กว่าสายพันธุ์นี้อ่อนบ่ได้อวยจ้ะบ่ได้อวยอีหลี
อ่อนอ่อน สำหรับสำหรับข้าวเหนียวฮะนะ
อืม
สำหรับสายพันธุ์ที่เป็นข้าวเหนียวฮะตัวนี้อ่อนอยู่
ข้าวก่ำ สำหรับสายพันธุ์ข้าวเหนียวข้าวก่ำฮะเนาะมันจะมีหลายสายพันธุ์จากข้าวก่ำนี่ค่ะมันมีหลายสายพันธุ์แต่ทุกสายพันธุ์สรรพคุณดีทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ ใช่มีหลายสายพันธุ์ ทุกอย่าง
แต่ว่าถึงว่าความนิ่มความหอมสาวติ๊กว่าสายพันธุ์นี่
อันนี้นั่นแหละนั่นแหละ
หอมและก็นิ่ม
นี่
ผสมข้าวขาวอัตราหนึ่งต่อหนึ่งยังนิ่มเลยเนาะ
บางคน บางคนที่เพิ่นบ่บ่บ่ค่อยเลือกกินข้าวก่ำเพราะว่าอย่างหนึ่งมันราคาแพงสองมันมันกรุบกรับบางสายพันธุ์ฮะเนาะมันมันบ่แซ่บมันกรอบมัน
แมน มันแข็ง มัน มันก็ดูกระเดอยู่อะ
ใช่ใช่แต่สายพันธุ์นี้ก็โอเคอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละสำหรับตัวบ่าวเคนนะ
นี่
อืมทำขนม
เออแล้วบัดนี้บ่าวเคนสาวติ๊กพี่น้องเคยสั่งไว้บ่าวเคนสาวติ๊กก็ทำเพื่อ กินแล้วก็ได้หลายอยู่ถือว่าเขาก่ำถือว่าได้หลายบ่าวเคนสาวติ๊กก็สิขายพร้อม
ไม่หลายได้หลาย ใช่
เออบ่าวเคนราคาเท่าไหร่บอกพี่น้องดู
นี่ บ่าวเคนโลละห้าสิบบาท
ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่ง
เดี๋ยวบ่าวเคนจะทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์
ทิ้งเบอร์ ใช่ลายลายลายที่เป็นลายชุดใหม่
แมน
ทำลายชุดใหม่ขึ้นมาครับเพราะลายเก่ามันมันค่อนข้างสิติดต่อยากหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวบ่าวเคนทิ้งลายตัวใหม่ไว้ให้
แมนจ้ะ สติ๊ก แม่นบ่าวเคนสติ๊กขายสองอย่างเด้อจ้ะข้าวเหนียวก่ำโลละห้าสิบบาทข้าวเหนียวใหม่กขหกข้าวก่ำนี่ก็คือข้าวใหม่เด้อจ้ะ
ข้าวขาว ข้าวใหม่แบบ
เพิ่งเกี่ยวไปไม่ได้เมื่อกี้นี่ต่อเฟืองยังหันอยู่เลย
ข้าว ข้าวใหม่ทั้งหมดแต่มันจะเป็นสีขาวสีดำเนาะ
แม่น
นี่
ข้าวข้าวเหนียวใหม่ข้าวกขสติ๊กลูกขายโลละสามสิบห้าสามโลร้อยเด้อจ้ะ ข้าวก่ำในโลละห้าสิบบาททุกอย่างไม่รวมค่าส่งเด้อจ้ะค่าส่งขึ้นอยู่กับ เออแต่ละพื้นที่จ้ะมันสิบ่เท่ากัน
พื้นที่แล้วก็น้ำน้ำน้ำหนักเนาะนะ
มันก็อยู่ที่น้ำหนักพี่น้องบางคนอาจจะสั่งโลหนึ่งสองโลสี่โลห้าโลราคาส่งมันอาจจะบ่เท่ากันเด้อจ้ะสาวติ๊กบ่สามารถบอกราคาค่าส่งได้
นี่ ใช่ นี่ อืม
สาวติ๊กก็ไปส่งไปรษณีย์ส่งเออขนส่งทั่วไปนี่แหละเนาะบ่าวเคนเนาะ
ใช่ใช่ขนส่งทั่วไป
มันแล้วแต่พื้นที่จ้ะสาวติ๊กเคยส่งอยู่คือสุราษฎร์เกาะสมุยเพิ่นว่ามันเป็นพื้นที่ห่างไกลเพิ่นก็บวกเพิ่มสามสิบสี่สิบบาทแบบนี้มันก็บอกบ่ได้เนาะจ้ะ
อืม บวกเพิ่ม ใช่ บอกไปได้
จากปกติราคาค่าส่งน้ำหนักเท่านี้
มันก็จะบวกเพิ่มเพราะว่ามันไกลแห้งแบบนี้
ราคาเท่านี้ แมน แต่ส่วนตัวสาวติ๊กสาวติ๊กว่าเพื่อสุขภาพพี่น้องจ๋าข้าวใหม่พร้อมเด้อมีจำนวนจำกัดพร้อมเนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่นล็อตแรกชุดแรกนี่ที่โอเคเราไปสีนี่ ได้แค่ร้อยโลนึง
แม่นถ้าพี่น้องสั่งพูละหาโลสิบโลกับบ่กี่คนก็เบิดแล้วจ้ะ
ใช่ ได้แค่ร้อยโลนึงชุดแรกนี่เพราะว่าเราต้อง ต้องใช้เวลาต้องเอาไปส่งเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นครับ
เอ่อมื้อนี้แล้วมื้อ
แม่น
ภายในวันสองวันนี่สาวติ๊กก็จะกะสิรับออเดอร์
ใช่ใช่
จนกว่าจะครบ ข้าวหมด
ข้าวหมด
หรือว่าที่สาวติ๊กสีมานี่ร้อยโลแบบนี้
อืมแล้วก็สิแยกอีกเทื่อนึง
และและสาวติ๊กก็สิหยุดรับออเดอร์และก็สิเอาไปส่งสาวติ๊กบ่แน่ใจว่าวันเดียวหมดไหมหรือสองวันที่ต้องรับออเดอร์ค่ะนะ
ใช่ ใช่ส่งเทื่อเดียว
เอออยากอยากฝากบอกพี่น้องว่าถ้าพี่น้องสั่งมากะ
มันเป็น
ถ้าสาวติ๊กรับออเดอร์ปุ๊บพี่น้องก็อย่าว่าอย่าเพิ่งทักมาว่า
เป็น pre-order <laughs> มันเป็น pre-order
ของถึงหรือยังแบบนี้ค่ะนะ พี่น้องสั่งมื้อนี้มื้ออื่นพี่น้องสิถามว่าของส่งหรือยังถึงหรือยังค่ะนะสาวติ๊กสิแจ้งไว้ตรงนี้ถ้าพี่น้องคนไหนบ่สะดวกอยากต้องการด่วนก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะแต่พี่น้องคนไหนพี่โลได้แบบสาวติ๊กอาจจะรับออเดอร์หนึ่งวันถึงสองวันออเดอร์จังเบิด
นี่ แล้วค่อยส่งเทื่อเดียว
แล้วค่อยส่งค่ะนะพี่น้องใจเย็นๆเด้อจ้า
นี่ นี่
ส่งถึงแน่นอน ถ้าบ่ถึงภายในหนึ่งอาทิตย์ หรือสองอาทิตย์แบบนี้ค่อยทักมาก็ได้เนาะเพราะว่าขนส่งกับบ่แน่คือกัน
อืมติดต่อกันมาเลยเพื่อ เขาก็ว่าเผื่ออะไรเนาะ
ว่าเผื่อไว้ไงจ้ะแต่ถ้ามันถึงเร็วก็ดีไปค่ะนะ
อืมหนึ่งอาทิตย์ จริงๆมันก็นั่นแหละ
ขนส่งก็แล้วแต่ได้เข้าที่เคยส่งค่ะ
ใช
บางทีห่นึ่งวันถึง ส่งมื้อนี้มื้ออื่นถึงบางทีก็
สองวันบางทีก็สามวัน
สองวันสามวัน อืมเพราะว่าขนส่งเฮาก็ใช้รถเนาะบางทีรถเพิ่นอาจจะเสีย
แล้วแต่
หรือพนักงานเพิ่นบ่พออยู่ที่ทางบ้านพี่น้องค่ะนะ
นี่
เออ แบบหยุดวันอาทิตย์แบบนี้ของอาจจะไปถึงวันอาทิตย์ตกค้างแบบนี้ พี่น้องก็สิทักมารัวๆเลยแบบสติ๊กอาจจะตอบนำบ่ทันค่ะนะ
ไม่ได้ <laughs> นี่
ประมาณนี้เลยเด้อจ้ะเดี๋ยวบอกเคนจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะพี่น้องก็
ใช่ช่องทางการติดต่อ
add ไลน์มาเลยเด้อจ้ะ
ใช่ช่อง
ทักมาช่องทางเดียวคือไลน์
ช่องทางตรงใหม่นี่แหละเดี๋ยวบางทีจะทิ้งไว้ให้
ช่องทางตัวใหม่ อืม ประมาณนี้จ้ะ
ช่องทางการติดต่อ
นี่แหละ แต่สาวติ๊กว่า เดี๋ยวสาวติ๊กสิจัดคักๆมือนี่สาวติ๊กจะกินแต่อันนี้แหละวันนี้เพราะว่าหนึ่งละสาวติ๊กเป็นคนที่แบบอ้วนง่ายมากเพราะว่าเข่าเนี่ยมันเป็นเข่าที่แบบว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานความดันนี่ยิ่งต้องกินพวกเข่าที่บ่ได้เป็นเข่าขาวไม่แน่บอกเคน
อืม อืม มี เราปลูกเองอีก
เมน
แบบนี้
คือบอกเคนสาวติ๊กมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าปลอดสารแน่นอนจ้ะบ่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าบ่เคยใส่สารอย่างทั้งนั้น
ช่างกิน <laughs> นี่ บ่บ่ บ่เคย บ่เคย
ในเข่าของเฮานี่ค่ะ
ได้เท่าใดก็เอา
ได้เท่าใดก็เอา <laughs> คิดแบบนี้เลยจ้ะเพราะว่าหนึ่งละ
<laughs> เท่าใดก็เอาเขาเอ็ดกิน
แม่น
เออเอ็ดกิน
เอาตัวเองเป็นหลักเลยเอ็ดเนี่ยค่ะบ่ได้ว่าเอ้ยสิเอ็ดขายเด้อคือเอ็ดกินได้เท่าใดก็กิน
ใช่ใช่ครับไม่ได้ทำขาย แม่เอ็ดกิน
แล้วถ้ามันได้หลาย
เหลือก็ขายเออเหลือก็ขายแค่นั้น
พี่น้องก็เห็นว่าบ่าวเคนสติ๊กเอ็ดข้าวก่ำเนาะบอกพี่น้องก็ทักมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนหว่าน
ตั้งแต่เป็นต้น
บ่าวเคนสติ๊กจองเด้อจองเด้อจองเด้อแบบนี้ คือตอนนี้พร้อมแล้วจ้ะทักมาเลย
อืม
นี่จ้ะ นี่ล็อตแรกร้อยโลเดี๋ยวรับครบร้อยโลก็จะออกไปส่ง งามอีหลีจะเม็ดข้าวอ้วนๆสั้นๆข้าวไก่น้อย
อืม
พี่น้อง search หาเลยเด้อ
อืม
ข้าวก่ำไก่น้อยหน้าตามันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวพี่น้องเคยเห็นในคลิปเฮาหลายๆคนเลยเนาะ หรือถ้าพี่น้องบ่ได้เบิ่งในคลิปกับพี่น้องก็
แม่น
search หาสรรพคุณของข้าวที่บ่แม่นข้าวสีขาวมันดีทุกทุกสายพันธุ์เลยจ้ะ บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียวบ่ว่าสิเป็นข้าวเจ้า
พระเจ้าอืม
โอเคเปิดติ๊บอ้างพี่น้องอีกจักเทื่อดู อืม
นี่
นี่ ฟันถ่วนถ่วนเลย กับบรรยากาศหนาวๆนี่จ้ะนะ เม็ดข้าวนี่สติ๊กผสมข้าวขาวนำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ
แม่น
หอมมากอีหลีได้พี่น้องเอ้ย สติ๊กก็บ่คิดว่ามันสิหอมปานนี้ เคยกินแต่ปีกายนี่
บาง บางทีมักมันมันนิ่มนะ
เนาะ
มัน
ข้าวก่ำปั้นบ่ได้เลยอันนี้มันปั้นได้
มันไม่ อืม กันได้
นี่จ้ะอ่ะประมาณนี้เลยเนาะมาแจ้งจ้ะว่าเปิดรับออเดอร์แล้ว
ครับผม รับออเดอร์แล้ว
ข้าวเพื่อสุขภาพจ้า
พี่น้องรอมาถึงแล้ว
จ้า
<laughs>
อ่ะบอกเคลาพี่น้องเลยจ้ะเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางอื่นเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า